มีมติให้ยกเลิกการสอบนะคะสำหรับการคัดเลือกบุคคลภายนอกเพื่อบรรจุเป็นนายสิบตำรวจหลังจากตรวจสอบแล้วพบว่ามีความพยายามที่จะทุจริตในสนามสอบและเตรียมที่จะขยายผลสอบสวนเพื่อที่จะดำเนินความผิดกับผู้จ้างให้ไปสอบผู้รับจ้างสอบและกลุ่มคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังค่ะ คณะกรรมการดำเนินการคัดเลือกบุคคลภายนอกเพื่อสอบเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ร่วมประชุมพิจารณาผลการตรวจสอบการทุจริตถึง สี่ ชั่วโมง เสียงส่วนใหญ่ให้ผลการสอบประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นโมฆะและชะลอการสอบไว้ชั่วคราวจากนี้จะส่งหนังสือรายงานให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาความเห็น พลตำรวจโทสานิตมหถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าคณะกรรมการมีมติให้การสอบรอบนี้เป็นโมฆะและขณะนี้พบผู้ต้องสงสัยทุจริตในห้องสอบจากทั้งสองสนามสอบรวม สี่ร้อยสิบแปด คนในจำนวนนี้เป็นกลุ่มผู้รับจ้างมาสอบเพื่อเฉลยคำตอบประมาณ แปดสิบ คน ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่าการตรวจสอบพบทุจริตครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะตรวจสอบนับคะแนนซึ่งพบว่ามีกลุ่มหนึ่งได้คะแนนสอบต่ำผิดปกติทั้งที่มีประวัติผลการศึกษาที่ดีกระดาษทดเขียนคำนวณหาคำตอบเขียนด้วยตัวอักษรขนาดใหญ่และถูกต้องเกือบทั้งหมด กลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดจะถูกดำเนินคดีนำเข้าข้อมูลในระบบราชการอันเป็นเท็จกระทำผิดฐานอ้างยี่ซ่องโจรและหากเป็นข้าราชการจะพิจารณาโทษวินัยร้ายแรง
ที่ประชุมเสียงส่วนใหญ่ เห็นว่าควรจะยกเลิกทั้งหมด นะครับ นี่ประเด็นที่หนึ่ง ซึ่งการยกเลิกอำนาจในการยกเลิกก็เป็นอำนาจของท่านผบตร ซึ่งทางฝ่ายเลขาก็จะได้รีบบันทึก การประชุมแล้วก็มีข้อเสนอ ไปให้ท่านผบ.ส่วนที่สองเนี่ย ก็คือในเรื่องของการดำเนินคดีอาญา เราตรวจพบว่ามันมีมือปืนรับจ้างขออนุญาตไม่เอ่ยว่าเป็นพวกไหนแล้วกันนะฮะก็ขอพิสูจน์ทราบอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็คือผู้สมัคร ในส่วนของมือปืนรับจ้างเนี่ยความผิดพื้นฐาน ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสามสิบแปดแจ้งความเท็จ อัตราโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน นะครับ พวกนี้ ถือว่า กรอกข้อมูลเข้าไปในระบบราชการเนี่ยอันเป็นเท็จ
พันตำรวจเอกอุเทนนุ้ยพินผู้กำกับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าเรียกตำรวจมาสอบปากคำแล้ว สิบห้า คนขณะที่ผลการสอบปากคำผู้ที่รับจ้างสอบบางคนรับว่าได้ค่าจ้างคนละประมาณ สองหมื่น บาทพฤติการคือเขียนเฉลยคำตอบให้ผู้เข้าสอบที่นั่งข้างๆกันคัดลอกคำตอบ เบื้องต้นเตรียมแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษผู้เกี่ยวข้องท้องที่สถานีตำรวจนครบาลหัวหมากคาดว่าจะเสร็จไม่เกินสัปดาห์หน้าและยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะผู้สอบที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทุจริต